ดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองเข้าใหม่ค่ะนะคะออฟโรดหยดน้ำยางปี 23 ค่ะ ราคา 11,900 เท่านั้นนะคะออฟโรดชุดนี้ยางปี 21 สวยๆเลย 8,900 ค่ะก้านยกนะคะล้อสวยๆสีเดิมค่ะล้อสวยนะคะชุดนี้หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลยาง 8,900 เลยค่ะนะคะก้านยกยางปี 22 สวยๆแบบนี้เลย 9,900 นะคะแม็ก SSR สเปคกว้าง 8.5 สเปคกว้าง 8.5 ไม่ล้นนะคะ อันนี้ก็หลักพันเลย PE สีบอลนะคะชุดนี้ล้อสวยๆค่ะ 5,900 เท่านั้นเลยนะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะ 7,900 นะคะ แล้วก็ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกเหมือนกันยางสวยๆค่ะ 7,900 เลยนะคะล้อสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ 4,900 ค่ะ ขอบ 17 นะคะ ชุดนี้ 4,900 บาท อันนี้ไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นแม็กเวลออฟลึกแบบนี้ 5,900 ค่ะ PE 37 นะคะ ยาง 265 60 ยางสวยๆเลยค่ะ 5,900 นะคะ PE 37 สีดำหยอดแดงแบบนี้ 4,900 เลยนะคะ PE ค่ะยางเซ็ตแบบนี้ 5,900 ค่ะ มีล้อคู่นะคะ อันนี้ล้อคู่กว้าง 8.5 นะคะ สวยๆเลย 3,900 นะคะ ล้อคู่นะคะ แล้วก็มีล้อแนวเมกาออฟโรดค่ะ 10,000 ราคานะคะ 13,900 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ แล้วก็มี TC มือสองค่ะหลักพัน V Series ก็มือสองสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็มีออฟโรดออฟโรดก็มีอีกหลายชุดเลยนะคะล้อออฟโรดนะคะ นี่เลยค่ะล้อเปล่านะคะล้อเปล่าคอสมิกสวยๆก็มีนะคะเนี่ยค่ะคอสมิกนะคะล้อเปล่า 5,900 ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กหยดน้ำออฟโรดนะคะ ขอบ 16 ยางปี 23 เลยนะคะ ยาง 265 75 16 นะคะล้อสวยๆเหมือนเบิกใหม่ค่ะ ล้อสวยมากนะคะ สวยทุกวงค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ เนี่ยกริบเลยนะคะ ยางปี 23 ค่ะ ยางดอกแน่นๆนะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะล้อสวยทุกวงค่ะ นะคะ หยดน้ำ ขอบ 16 ออฟโรดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีออฟโรดค่ะ ฝา มีฝาด้วยสวยๆหล่อๆเลยนะคะ ชุดนี้ ยาง 265 70 16 ยางโอตานิยางไทยปี 21 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะล้อออฟโรดขอบ 16 นะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ยางปี 21 ค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ รีบเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะก้านยก SUV สีดำหยอดขาวนะคะ นี่ค่ะล้อสีเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ยาง 255 58 ปี 22 ค่ะ ล้อสวยทุกวงเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ การยกกว้าง9ออฟ0นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะชุดนี้ 9,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็ก SSR ชุดนี้แม็ก SSR กว้าง 8.5 4 วง สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้น ชุดนี้รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะ เพราะว่ายางสเปครถตู้ใส่ได้นะคะ รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะ ยางบิดโตนใช้ยาวๆเลยค่ะ 235 4 58 4 เส้นนะคะ ปี 21 ค่ะ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ ยางดอกแน่นๆ หลักพันเท่านั้นค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ SSR กว้าง 8.5 ไม่ล้นนะคะ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ก้านยกนะคะ สีน้ำตาลหยอดแดงล้อสวยนะคะ ยางไทยดีเซนติปี 22 ค่ะ นะคะ นี่เลย ยางดีเซนติปี 22 ดอกยางหนาเลยค่ะ ล้อสวยๆค่ะ ก้านยกกว้าง9ออฟ0ราคาชุดนี้อยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ นะคะ 9,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกเงาเงาเลย ล้อออฟลึกเงาเงายางสวยยางปี 22 255 50 18 ค่ะ ล้อสวยเลยนะคะ ยางดอกหนาค่ะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้ ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ 8,900 บาทสุดคุ้มมากนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาด้านหลังเลยค่ะ ชุดนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะ แม็ก TE 37สีบอลล้อสวยๆเลย ยาง 255 50 18 ปี 23 ยางเป็นตีแถมไปนะคะ จะเป็นสวย 1 คู่ ไม่สวย 1 คู่นะคะ แบบนี้เลย นะคะ ชุดนี้ นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ ได้แม็กทั้งยาง 4 ล้อเลย 5,900 บาทเท่านั้น ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ 5,900 ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็ก TE 37นะคะ ใครหานะคะ ราคาเบาๆ ชุดนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคะ เพราะว่านี่ค่ะยางสวยเลย นะคะ TE 37ยาง 265 60 18นะคะ ล้อสวยๆค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ 5,900 บาทค่ะ นะคะ ชุดนี้แม็ก TE 37สีดำหยอดแดง ยางนะคะ 245 45 18 หลัง 275 40 18นะคะ ตีแถมนะคะ ปี 23 นะคะ สีดำนะคะ 4,900 บาท แม็กพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 4,900 บาทค่ะ ชุดนี้ใส่ล้น 6 รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลราคาประหยัดนะคะชุดนี้แม็กเวลออฟลึกเลยค่ะล้อเงาเงานะคะได้ออฟลึกล้อเงาเลยนะคะพร้อมยาง235 4 40 18หลัง265 35 18ค่ะนะคะยางปี22นะคะตีแถมนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ 5,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็ก TE 37นะคะยางเซ็ตเลย245 45 18หลัง275 40 18ปี22ค่ะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเหมือนกัน 5,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะชุดนี้นะคะแม็กขอบ17สเปคไม่ล้น ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะเพราะว่าลูกค้าใส่มาเทิร์นล้อไม่ล้นเลยนะคะชุดนี้นะคะขอบ17ค่ะใส่ล้น5รูใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะใครหาล้อแต่งใส่นะคะชุดนี้ยาง215 55 17ค่ะราคาเพียง 4,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 4,900 บาทค่ะล้อคู่กว้าง 8.5 ค่ะ ไม่ล้นนะคะกว้าง 8.5 ใครหาล้อคู่ใส่คู่หน้านะคะยาง235 50 18ค่ะชุดนี้นี่ค่ะพร้อมใช้พร้อมหล่อเลยนะคะสวยๆคู่ละ 3,900 บาทค่ะคู่นี้ 3,900 บาทนะคะ แล้วก็มาต่อที่เวลค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึก ยางดอกหนาทุกเส้นเลยนะคะปี21 1คู่22 1คู่ยาง245 45หลัง275 40ค่ะนะคะราคาอยู่ที่ชุดนี้นะคะอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่เลย นะคะ นี่ค่ะ ยางหน้า265 35 18นะคะคู่หลัง315 30 18ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ออฟลึกมากออฟกระมังเลยนะคะชุดนี้นี่ค่ะ นะคะนี่เลยเอาไปราคา 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะ 6,900 บาทเลยนะคะชุดนี้แม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็มาที่ TC 005มือ2นะคะชุดนี้มีฝาให้ด้วยมีฝาให้4ล้อเลยนะคะ TC 005ใส่ล้น6รูนะคะสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะกว้าง 8.5 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มี Mac V Series นะคะมือ2สภาพเหมือนใหม่ค่ะกว้าง 9.5 กว้าง 8.5 4 วงนะคะแจ้งไปผิดนะคะสเปคไม่ล้นนะคะกว้างหน้าหลัง 8.5 4 วงค่ะ4ล้อกว้าง 8.5 4 วงนะคะแม่ค้าสับสนกับตัวเอง นะคะชุดนี้กว้าง 8.5 4 วงค่ะนะคะสเปคไม่ล้นใส่แล้วไม่ล้นเลยนะคะยางปี 21 นะคะ255 58 ล้อสวยนะคะเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะราคาชุดนี้อยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเมกาออฟโรดนะคะ ขอบ 20 ค่ะ นี่เลยเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะ นี่เลยชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะ เนี่ยค่ะ ใครหาแนวเมกาแนวดูไบนะคะ นี่เลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่13,000 เอาไป 12,900 บาทค่ะ นะคะ 12,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ขอบ 20 กว้าง 10 ออฟลบ 24 นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้ นี่เลย ชุดนี้เอาไปเท่าไหร่เนาะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทค่ะ นะคะ 15,900 บาทนะคะ นี่เลย TE นะคะ ชุดนี้ 4,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีเวล KC นะคะ ดูด้านหลังก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ท้องแบบนี้นะคะเวล KC นะคะ เงากริบ เวล KC ยางเซ็ตค่ะ 5,900 บาท ก้านยกค่ะ ยางลุยนิดนึงนะคะ ชุดนี้ก้านยกกว้าง9ออฟ0 8,900 บาท แม็กเวลออฟลึกเงาเงาค่ะ 8,900 บาทค่ะ CE 28 ล้องาน SPP ค่ะ สีสวยนะคะ ยางสวยด้วย 8,900 บาท อันนี้ TE 37 หยอดแดง ยางสวยๆเลยค่ะ 7,900 บาท แม็กเวลออฟลึกนะคะ อันนี้ 8,900 บาท แม็กเวลยาง 245 หลัง 275 ยางสวยๆเลย 8,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ 7,900 บาทค่ะ ล้อเงาๆเลยยางสวยนะคะ ยกนะคะ ก้านยกกว้าง9 สภาพล้อคือเหมือนเบิกใหม่ รัดด้วยยางนิโตะ265 60 18 ค่ะ 9,900 บาทนะคะ แม็กใบพัดขอบ 20 ยางตีแถมนะคะ นี่เลย แต่ยางก็ดอกแน่นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ 6,900 บาทค่ะนะคะ ด้านในนะคะ หลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ 9 กว้าง 9 4 วงนะคะ ใครหาสเปคหน้าหลังกว้างเท่ากันนะคะ ชุดนี้เลย 7,900 บาทค่ะ นะคะ มีอีกหลายลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูออฟโรดฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาที่ล้อเปล่าก่อนนะคะ นี่ล้อเปล่าคอสมิกค่ะ สีไทเทนะคะ เป็นล้อคอสมิก สีไทเทค่ะส่วนลด5รู นี่เลยนะคะ 5,900 บาทนะคะ เผื่อมีใครหานะคะ ลายสีไทเท แล้วก็มีนี่ค่ะขีดแดง แล้วก็มีแม็ก TE แบบนี้ 3,900 บาท ก้านยกนะคะ ใครหาก้านยกกว้าง9ออฟ0ค่ะ 5,900 บาทค่ะ ล้อเปล่านะคะ นี่เลย ล้อใหม่เราก็มีนะ ล้อใหม่ล้อเปล่าเอาไป 8,900 บาทค่ะ สเปคกว้าง 8.5 นะคะ แล้วก็มีก้านยกกว้าง9ออฟ0ค่ะ ล้อเปล่า 8,900 นะคะ ล้อใหม่ ล้อกระทะผ่านะคะ คู่นี้ยางปี 22 ค่ะ บิดโตนดอกยางแน่นๆ 3,900 บาทค่ะ RE นะคะ เป็นล้อคู่กว้าง 8.5 นะคะ นี่พร้อมยางเลยนะคะ 3,900 บาทค่ะ แม็กออฟโรดขอบ 20 ค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็แม็กหยดน้ำอันนี้เขาว่าล้องานนะคะล้อแท้นะคะ อันนี้ 8,900 บาทค่ะ แม็กหยดน้ำขอบ 16 นะคะ แล้วก็มีแม็กแฮมเมอร์ขอบ 16 ค่ะ ยางปี 20 ค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กซูดค่ะ ล้อซูดยางปี 21 ค่ะ 265 70 16 นะคะ อันนี้ 8,900 บาท หยดน้ำยาง 265 75 16 ปี 21 ค่ะ อันนี้ 9,500 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ